สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เราก็จะขนของบางส่วนกลับนะท่าน กระเบื้องนะ อันนี้คือกระเบื้องที่มันเหลือนะท่าน เอากลับไปทำบ้านหลังอื่นต่อ โอ้ เหยียบขี้หมาจนแปไหม ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ขาดครึ่งเลยไหม ปัดโธ่ เหยียบขี้หมาจนขาดครึ่ง เออ มันสิโดดได้อยู่นี่เด้ อันหมู่นี่ก็เอาเมือซะ ยังอิฐบงอิฐบล็อกที่เหลือนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวมันมีเท่าใดเฮา อิฐบล็อกเนี่ยเอาไว้ห้องเครื่องซักผ้าเจ้า บ่เมือหรอกซะนะ เอาไว้ให้เจ้าใส่แนวอื่นซะ อิฐบล็อกน่ะมันเหลือหน่อย มีหยังอีกบ่ ลังกระดาษ เออ ลังกระดาษ เอาเมือเอาไว้ขาย เออ ข่อยมีโกดังเก็บลังกระดาษเด้ โยนเส้นนี้ เอาลังกระดาษกลับทุกท่านเลย เอาลังกระดาษเมือ ใส่รถ มันบ่ไปใส่ดอก บ่ได้แล่นไว อย่างว่าอยู่ในคุนี่ โอ้ ยาแนวเฮาตัวนี้ เฮายังยาบ่แล้วอีกบ่แนวนี่ เอาข้างหน้าเฮาเหลืออยู่เลยเนาะ ไม่ เอาสีหยัง เอาเหลืองบ่ หรือเอาสีนี้ เออ นะ ยาแนว นี่แนวถูยาแนว เออ เอาอันนี้เอาไว้นี่ เนี่ย เออ เกือบถืกตอดเลยเจ้า ขี้เกียจ เออ เอากลับ ใช้งานอย่างอื่น ส่วนพวกอันนี้เดี๋ยวจังเก็บทีหลัง มันยาวโพด จังมือหามือเอาเมือ ถังสีตัวนี้มีสีอยู่บ่ บ่มีสีแล้วเนาะ มัดไว้จั่งซี้บ่วะ เนาะ เอา โอเค ได้การ ทุกท่าน เอาเท่านี้ก่อน มื้อนี้ เอากลับวันละนิด เดี๋ยวทรายกับหินนี่ มื้อใหม่จั่งขน มื้อใหม่จั่งเอากลับไปทีละเที่ยว ทีละเที่ยว เที่ยวละประมาณสัก 30-40 คุ เอา ถ้าเป็นซาเล้งนี่บรรทุกได้ 50 คุ ถ้าเป็นรถคันนี้จักบรรทุกได้เท่าใด สอบปุ๋ยก็ได้ แต่ว่าเฮาเทใส่นี่เลยง่าย ตักใส่นี่แล้วไปฮอดพุ่นยกดั้ม สบาย เพราะแต่ก่อนเป็นซาเล้งมันดั้มบ่ได้
หินทรายตัวนี้เฮาก็ดั้มเลย
เหยียบอีกแล้วขี้หมา โอ้ย โอ้ย ขี้หมาตัวนี้ ขี้หมา พี่น้องเอ้ย เหยียบขี้หมาสามเทื่อแล้ว เปแล้ว ไปเก็บของ
นี่ค่อยวางไว้จังซี่ วางไว้จังซี่เด้อ อย่าเสียบลงร่อง เพราะว่าเด็กน้อยมันหลายนั่นน่ะ
เด็กน้อยมักลอดเนาะ
เออ มันลอดเมื่อกี้นี่หัวมันตำนี่ยังแห้งเลย เออ
แสดงว่าตรงนี้ต้อง
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮ็ดหัวมันก็เข้ามาบ่ได้
ปิดเนาะ ปิดข้างล่างเนี่ยนะ บ่ให้ลอดนะ เด็กน้อยมักลอดพี่น้องเอ้ย เออ เอา เดี๋ยวเราเก็บของ เก็บของ เก็บของกลับ เบิดแล้วคุณพ่อมาเก็บเลยเด้อ เศษเหล็กหมู่นี่นะ เศษมันแหลมๆ หมู่นี่นะ เฮ้ย จากลูกเจ้าลูกไผแล้ว บ่โมจิกับอามวยนี่แหละ เบิ่งแล้ว ดื้อๆ นี่แหละ แม่นแท้ นี่เก็บใส่นี่เศษเหล็กนะ ไปแล้วนะ โอ้ คักหม่องนี่ น้ำได้ดี โอ้ เหลืออีกต้นหนึ่งบ่ได้ปลูกเนาะ โอ้ โอเค เอาไว้ให้คุณพ่อเพิ่นเก็บเศษคุนี่ เก็บเศษนี่เล็กๆน้อยๆโยนใส่นี่ เก็บได้แล้วค่อยจั่งเอาเมือ เก็บของ